สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Easy Team Live นะครับ วันนี้เราอยู่กันในคลิปรีวิวเกม NieR Reincarnation นะครับ เกมนี้นะครับเป็นเกม RPG ของ Square Enix นะครับ ซึ่งระบบก็ค่อนข้างจะแปลกเลยทีเดียวเอ่อตัวละครหลักของเรานะครับก็คือเด็กหญิงสีขาวตรงนี้นะฮะนี่แต่ชุดสีดำนะตอนนี้เอ่อตัวละครนี้จะตื่นมาพร้อมเอ่อความทรงจำที่หายไปนะครับ ในส่วนของเนื้อเรื่องของในเกมน่ะจะค่อยๆปลดให้เรารู้ว่าเด็กหญิงเนี่ยมีความเป็นมายังไงนะครับ ต้องค่อยๆเล่นกันไปเนาะอ่าเรามาลองดูระบบของเกมกันก่อนนะครับ ตอนนี้เราสามารถเดินได้นะฮะอันนี้ในแมป ขึ้นบันไดมาแล้วนะครับเอ่อเรามาดูฉากแผนที่ค่อนข้างจะกว้างใหญ่เลยนะครับ แต่ว่าจะหมุนมุมกล้องไม่ได้นะ แบบนี้นะ ตัวละครที่เป็นเหมือนผีนะตามมาก็เหมือนผู้ช่วยของเรานะ เรามันมาตั้งแต่ต้นเลยเนาะ ในฉากที่เราเห็นไอ้ตัวดำๆข้างหน้าคือภารกิจที่เราจะต้องผ่านนะครับ การเดินในแมปจะกดออโต้หรือว่าเดินเองก็ได้นะฮะ อ่ะผมกดเดินเองนะครับ เดินเข้าไปก่อน พอเดินไปใกล้ๆถึงจุดแล้ว เขาจะมีให้เรา คลิกเพื่อที่จะเข้าไปในดันนั้นนะครับ แต่ไอ้ดันเนี่ยผมไม่ผ่านจากตัวละครที่เขาแจกมาเนี่ย เดี๋ยวเราจะ แวะเข้าไปกาชากันดูก่อนเนาะ เออผมเล่นเกมนี้มาได้ประมาณครึ่งวันนะครับ เก็บเพชรมาได้ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบ เม็ดนะ ทีมในเกมนี้เขาเรียกว่ากรงนะครับ เนี่ยเราเข้ามาดูตรงนี้เนี่ยเป็นกรง เดี๋ยวเข้าค่อยกลับมาดูกันอีกทีเนาะ เอออีกอย่างหนึ่งก็ตรงตัวละครจะมีอาวุธด้วยนะครับ อ่าตรงนี้ตรงบ้านนี่ รูปบ้านนะฮะ เอ่อบนสุดจะเป็นตัวละครของเราที่เรามีนะฮะ ตรงนี้อาจจะตัวละครจะมีดาวถึงสี่ดาวสูงสุดนะฮะในตอนนี้ อันที่สองจะเป็นอาวุธ อาวุธผมก็เห็นมีสี่ดาวสูงสุดนะครับ แล้วก็อันที่สามจะเป็นเอ่อชิกิงอามิหรือว่าไอผมเขาเรียกว่าผู้ช่วยแล้วกันเหมือนกับ ตัวมอนซัมมอนนะฮะในหนึ่งฉากต่อสู้จะใช้ได้แค่ครั้งเดียว ตอนนี้ผมมีอยู่ตัวเดียวนะ อ่าโอเค เรากลับไปที่ตู้กาชากันต่อ กาชาอยู่ขวาสุด นี้นะฮะ โอเค ตู้ในตอนนี้จะมีอยู่สองตู้นะครับ ตู้แรกจะเป็นตู้ NieR Automata นะฮะ เป็นตู้เพิ่ม rate ตู้ที่สองก็เป็นตู้ธรรมดานะฮะ โอเค ผมเปิดตู้บนนะครับแล้วกันเนาะ เอ่อ ตู้บน ขอดู rate ก่อนเนาะว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับในเกมนี้ อืม ต้องรอมันโหลดแป๊บหนึ่ง อ่า มาแล้วฮะ เออสี่ดาวนะครับ ที่บนสุด สองเปอร์เซ็นต์ น่ะคือสี่ดาวพร้อมตัวละคร แล้วก็อาวุธด้วย สามเปอร์เซ็นต์ คืออาวุธเฉยๆนะ อ่าสี่สูงสุดนะครับ ถ้าโชคดีก็จะได้ตัวละครพร้อมอาวุธมา อืม rate สิบครั้งนะฮะสิบครั้งครั้งที่สิบก็จะจะไม่มีสองดาวละเนาะจะมีแต่สามและสี่ดาว เออ rate ที่เพิ่มอัพเขาก็จะบอกชัดเจนนะครับว่าอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใน สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืมค่อนข้างจะละเอียดแต่เราต้องใช้ Google Translate แปลเอาเนาะว่าตัวละครไหนเป็นตัวละครไหนนะ อืม rate up อยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ละ แล้วก็ หนึ่งจุดห้า โอเคสามดาวนะครับจะเป็นตรงนี้ แล้วก็ลงไปดูสุดๆเลย สองดาวนะ เอาละครับวันนี้ผมมี หมื่นสองพัน นะฮะก็เปิดได้สี่ครั้งพอดี ครั้งที่หนึ่ง จัดไป ครั้งแรกนี้ผมขอไม่ skip แล้วกันนะครับเพราะว่าผมอยากดูเอ่อกราฟิกว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะตอนที่กาชา ครั้งที่ สอง สาม จะ skip เกมอาจจะหน่วงๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมใช้มือถืออัดเนาะ แล้ว frame rate มันตกครับ <laughs> มือถือต้องแรงจริงๆอ่ะมาแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีสีอะไรบ้าง สีม่วงแล้วก็สีทองแล้วก็สีขาว แสดงว่าผมต้องได้สีดาว เพราะว่ามันมีสามสีอยู่ในเกมนี้นะฮะขาวทองม่วง อันที่หนึ่งขาวครับผม สองดาวเป็น เป็นเหาะเป็นทวนเนาะทวน อันที่สอง เป็นกระบอง อันที่สามนะครับ เออเป็นดาบนะฮะ มันจะมีอาวุธกับตัวละครด้วยนะอ่ะอ่ะสีม่วงครับผม เอ้าสี่ดาวฮะ สีม่วงเป็นสี่ดาวนะครับ เออตอนแรกผมนึกว่าสีทองเป็นสี่ดาว เออก็ก็ดีครับสวยดีสวยดีเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยว ได้อะไรอ๋อได้อาวุธด้วยเหรอ นั่นไงครับผมมาพร้อมอาวุธนะครับในเรท สองเปอร์เซ็นต์ เนาะ เออโอเคโอเคงั้นสีทองก็เป็นสามดาว เป็นสนับมือเออเขาเรียกว่าถุงมือ นวมนะฮะ เป็นนวมของพวกนี้อัปเกรดเลเวลได้นะครับอาวุธชุดอาวุธอัปเกรดเลเวลได้เหมือนตัวละคร สองดาวครับกระบอง โอเคครั้งแรกอาจจะช้าหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะ skip เลยอีกสองครั้ง กระบองมารัวๆเชียวแต่มันผมเห็นว่ามันมีธาตุด้วยนะ อ่าสามดาวนะฮะเป็นเหมือนกับอืมเป็นเหมือนกับหอกเป็นทวน โอเคเป็นหอกครับสามดาว อ่าต่อไป ครั้งที่สอง อ่ะเดี๋ยวดูก่อน โอเคนั่นไงสี่ดาว อ๋อเป็นดาบมาพร้อมกันจะมีแบบนี้นะฮะ คลิกเข้าไปดูก่อน อืมเอาเดี๋ยวออกก่อน ลองเปลี่ยนครับ อ่า เรียบร้อยครับ ได้ตัวละครหนึ่งตัว สี่ดาวด้วย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ครั้งต่อไปกันเลย ครั้งที่สอง ผมจะสุ่มได้เท่าไหร่อ่ะ สี่ครั้งใช่ไหม เออ ครั้งนี้ skip ครับ เดี๋ยวขอดูสีก่อนเนาะ ขอเปิดเปิดประตูก่อน <laughs> ผีน้อยมาแล้ว อ่ะ เปิดประตู จริงๆ อ่า โอ้โห มีแต่สองแล้วก็สามดาวหนึ่งอัน อ่า เรียบร้อย skip ครับ อืม จริงด้วยนะ ทองเป็นสามดาวครับ frame rate อาจจะตกหน่อยนะครับ แต่ตอนเล่นจริงๆอ่ะ มันไม่ตก ใช้มือถือผมเล่นนะครับ แต่ว่าพอ record ไปด้วยอ่ะ มันเลยทำให้ frame rate ตกตกนะ <laughs> อ่า เหลืออีก สองครั้ง ครั้งนี้แล้วอีกครั้งนึง นั่นไง เยี่ยมไปเลย ผมเห็นตรงกำแพงอ่ะ มันมีแสงลอดไง ถ้าถ้ามีสีม่วงนะ กำแพงมีแสงแสงลอด ไม่รู้จะใช่หรือเปล่า เกสกี้ครับ เอ่อ สามดาว สีทอง อันนี้ต้องมาพร้อมตัวละครแน่ๆเลย อ่า เออ ไม่ไม่ มา มาเพราะอาวุธพูดผิดขออภัย อ่า มาเพราะอาวุธนะฮะ แล้วก็ อ่า ตัวละครสามดาวอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ใช้ทวนเป็นอาวุธ อ่า มาพร้อมอาวุธครับ ถ้าสูงสุด อ่า ได้อาวุธสี่ดาวหนึ่งอันนะฮะ ในเรท สามเปอร์เซ็นต์ เอ้ย สองอันสิ ซ้ายขวาเลย ซ้ายขวาล่างนะฮะ เรท สามเปอร์เซ็นต์ โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อ่า ครั้งสุดท้าย เราต้องสังเกตที่ เอ่อ กำแพง ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวดูกำแพงอีกที คลิกที่ประตูเลยแล้วกัน เอาอีกที อ่า กำแพงมีแสงลอด แล้วมันจะได้ห้าดาวไหม เอ้ย สี่ดาว นั่นไง โอเค คงต้องย้อนไปดูคลิปครับ ถ้ากำแพงแสง แสงไม่รอด ก็เข้าแก๊ป อ่ะ เรียบร้อย เออ โอ้โห ตัวละครสีดาว พร้อมอาวุธ ใช่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นั่นไงว่าแล้ว โอเคครับ เป็นธาตุแสงแน่เลยดูจากสีธาตุนะฮะ แล้วก็โอ้โหที่เหลือเป็นสามกับสองดาวครับผม ครั้งนี้ก็โอเคนะ เอาละครับ เดี๋ยวเราลองไปดู gameplay กันเลยนะครับ ผมจะจัดทีมที่ได้จากการกาชานี้นะ เอาไปก่อน เกมนี้ครับเสียงเขาจะแบบเพลง background เขาจะแบบว่าเงียบๆเหงาๆเหมือนจะหลับนะฮะ แต่เกมสนุกนะ เข้ามาดูในกรงครับ เราคลิกที่ตัวละครที่เราไม่ใช้นะฮะ ตัวเก่าก็คลิกไปเปลี่ยนเอาตัวใหม่เข้าใส่ เนาะ นี่ครับเป็นแบบนี้แล้วก็จะสามารถใส่อาวุธได้ด้วยนะครับสามชิ้น มีอาวุธหลักแล้วก็อาวุธรอง อ่านี่เป็นอาวุธนะฮะอ่าผมลองใส่เป็นอาวุธสี่ดาวที่ได้มาใหม่แล้วกัน ตัวตัวนี้ อ่ะมีคนใส่แล้วเออเออไม่เป็นไรใส่ใส่ทับไปได้ อ่าเรียบร้อยก็แย่งมาใส่เลยนะครับไม่ใช่ใส่ทับ ถัดไปก็เปลี่ยน sub weapon นะครับ อ่าเป็นอันนี้แล้วกันเลเวลต่ำไม่เป็นไรอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนมา อ่าอันที่สามครับ เอาเป็นอะไรวะเป็นดาบเหมือนเดิมดาบหมดเลยแล้วกันตัวนี้ โอเค อ้าวไปสลับอันบนอันแรกซะอ่ะ ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไร เอาไปตัวอื่นเลยนะครับเปลี่ยนตัวอื่นเข้ามาใส่เดี๋ยวค่อยจัดใหม่แล้วกันเอาตัวที่ได้ใหม่นะครับ เอาตัวอันนี้ดีกว่าไอ้ไอ้น้องคนหมวกปิดหน้าเนี่ยไปรษณีย์ หนุ่มหนุ่มน้อยไปรษณีย์นะครับ เอ่อเรียบร้อยคนที่สาม ก็เอาที่ดาวเยอะที่สุดนะฮะอ่ะมีสีดาวอีกตัวหนึ่งอ่าโอเค ปึ๊บ เรียบร้อย แล้วก็ใส่อาวุธเข้าไป เออเอาเป็นอันนี้ดีกว่าขาวๆไอ้ อ้าวมันซ้ำ อ่ะกดไปละโถ่เอ้ย เออความจริงนะฮะอาวุธเราสามารถใส่อัตโนมัติได้นะผมลืมบอกไปปึ๊บเรียบร้อยอ่ะไม่ต้องคิดเยอะ เดี๋ยวมันเลือกให้ที่เหมาะเองนะฮะ โอเคกลับไปที่ น้องนี่ก่อนแล้วก็อัตโนมัติไปเลย อ่ะช่างมันเดี๋ยวค่อยมาเลือกใหม่ โอเคไปเราเข้าไปที่ฉากต่อสู้นะครับ เออไม่ใช่สิก่อนสู้เราต้องเอาไปอัพเลเวลก่อนนะเพราะตอนนี้เป็นเลเวลหนึ่งเกมนี้ก็สามารถอัพเลเวลได้นะครับโดยใช้ของ ที่ drop ตามในด่านนะครับนะเข้ามาดูตรงบ้านนะครับ แล้วก็ อันบนสุดจะเป็นเกี่ยวกับตัวละครที่เรามีเนาะ นี่นะฮะ ใช้ของอัพเลเวลได้ พอดีผมใช้ไปกับสามตัวแรกอะ แทบจะหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยว เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วกันเอาสักเลเวลสิบก่อน นี่นะครับก็จะขึ้นเลเวลได้เลยนะฮะ หรือไม่เราไปฟาร์มวนไว้มันก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ โอเค เอานี้เอาอีกหน่อยหนึ่ง เฉลี่ยกันไป เก้า เยอะไปหน่อยมั้ง เอาสักเจ็ดแล้วกัน เดี๋ยวไปให้ตัวที่สามนิดนึงเนาะ อ่า นี่การอัพเลเวลของเกมนะครับ เอ่อ สามารถเก็บเศษชิ้นส่วนมาอัพเกรดตัวละครได้อีกขั้นหนึ่งนะ นี่เป็นเศษชิ้นส่วนนะครับ ตัวนี้จะเหลือเท่าไหร่กันเชียวเนี่ยของ เลเวลแปด อ่า โอเค ใกล้เคียงครับ ย้ายฮะ ใส่อาวุธแล้ว อัปเกรดเลเวลแล้วนะครับ อ่ะ เราไปกัน ออกไปนะฮะ มันจะหน่วงๆหน่อย เพราะว่าผมอัดในมือถือ โอเค อย่างที่บอกนะครับ ใน map อะจะมีจุดที่เราจะต้องผ่านคือไอเนี่ยนะ ถ้าคลิกเข้าไป เขาจะถามว่าให้เราเข้าไปสู้แล้วก็เซตทีมอะไรนะครับ ให้เรียบร้อยก่อน นี่นะ เป็นแบบนี้นะครับ ผมขอยังไม่เข้านะครับ เดี๋ยวไปเข้าใน map ที่ผมผ่านแล้วนะครับ เพื่อเป็นการฟาร์มนะครับ เกมนี้ฟาร์มได้ นี่ อ่า เข้าตรงนี้แล้วก็เข้าตรง quest นะครับ ที่เป็นรูปกลมๆ เอ่อ ข้างบนจะเป็น main quest นะฮะ ข้างล่างจะเป็น side quest side quest เนี่ย มันอาจจะมีงอกออกมาเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้เท่าที่เห็นก็คือมีตามนี้ ผมก็เข้าไปแล้วเคลียร์ เอ่อ ก็จะได้เพชรมานะครับ ค่อนข้างเยอะเลยใน side quest นะครับ นี่อันที่สองนะครับ ก็เป็นวัสดุอัปเกรดตัวละครต่างๆนานานะครับ นี่ก็ยังไม่เปิด เขาจะบอกเวลาเปิดให้เนาะ อ่า เราไปลองเข้า main quest ที่ผมผ่านมาแล้วนะครับ นี่ ผมผ่านมาแล้วสามฉาก บนสุดคือ prologue นะครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่ฉาก สามขีดเจ็ด ยังไม่ผ่านนะครับ สามขีดเจ็ด เออ ขอลงสัก สอง สองขีดสอง น่าจะไหว เพราะตัวมันเลเวลยังไม่สูงนะครับ เดี๋ยวลุ้นดู โอเค ทีมตามนี้ กดลงไปเลยนะครับ นี่คือการลงซ้ำนะฮะ ลงด่านซ้ำ ไป เกม เอ่อ ถ้าเราปิด auto นะครับ ตัวละครจะตีท่าธรรมดา
私が相手をしよう。
ตลอดไปเองนะครับ อัตโนมัติ แต่ถ้าเราเปิด auto มันถึงจะใช้ skill นะครับ นี่นะครับ จะตีธรรมดา ผมปิด auto แต่ปรับความเร็วให้เป็นสองเท่านะฮะ อ่า ผ่านหนึ่ง wave เออ มัน มัน ศัตรูมันอ่อนกว่าเลเวลของเราตรงนี้
邪魔するならあなたたちも。
ดีไซน์ของ monster มันผมชอบนะ Square Enix ทำดีครับ อ่า wave ที่สามแล้วครับ อืม
うん。
時間がないのに。
มันง่ายไปเดี๋ยว เดี๋ยวไปลุยฉากที่ผมถึงเลยดีกว่า สามขีดเจ็ดเลยแล้วกัน อ่าชนะแล้วครับ การต่อสู้ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่อะผมว่าส่วนใหญ่ก็เปิด auto กันแหละเนาะถ้าลงอะยกเว้นเจอบอสยากๆเราอาจจะ รอกดใช้ skill กันเองนะครับ ต้องหลังๆ อาจจะหลังๆเนาะ โอเค ตอนนี้มันง่ายไปหน่อย เดี๋ยวเอายากสุดเท่าที่ผมเจอมาเลยแล้วกัน มา ก็ผมเล่นมาได้ก็ประมาณวันวันหนึ่งไม่ถึงแล้วครับ ประมาณครึ่งวัน แจกค่อนข้างเยอะอย่างที่เห็นนะครับ อ่ะกด auto ไปเลย เข้าไป แล้วก็ลุย ไม่รู้จะไหวเปล่า โอเคครับ ลุยครับผม อ่า ตัวน้องเนี่ย น้องเอ่อเด็กหญิงแห่งแสงเนี่ย เด็กหญิงสีขาวเนี่ย จะเข้าไปในชิ้นส่วนพวกนี้แล้วก็ถ้าชนะเราก็จะได้เป็นอาวุธกลับมานะ และไอไอของพวกนี้จะกลายเป็นสีขาวจากสีดำ อ่า ข้างในจะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆหนังสือนิทานนะครับ เป็น สอง ดี เป็น ทู ดี นะฮะ นี่ ถ้าใครชอบ ใครอยากดูเนื้อเรื่องก็ดูไปได้เลยนะครับตรงนี้
聞こえてくる兵士たちの噂話。
ถ้าใครไม่อยากดูก็ skip ได้
お。
ผมว่าถ้ามีเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยมาน่าจะดีแต่คร่าวๆนะครับ ภาษาอังกฤษภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ อ่ะ มันมีอีกอันหนึ่ง โอเค เดี๋ยว skip เลยนะ ไปลุยฉากต่อสู้เลย มันเดินได้นะ ในนี้เราเดินได้ แต่ถ้าไม่ไม่ไม่ดูไม่ดูก็ skip นะครับ ไป เอาละครับผม อ่า มีสอง wave เปิด auto เลยครับ เต็ม steam อาวุธที่เราเปลี่ยนอ่ะ มันจะเปลี่ยนกราฟิกที่ใส่ด้วยนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ เป็น ไม้เท้า เป็น เป็นหมวก อันขวาน่าจะเป็นหมวกนะครับ ของผู้แต่ง เขาเรียกผู้ผู้วาด ผู้แต่ง ผู้ดีไซน์ character นะฮะ น่าจะไหว เฮ้ย มันยังไม่ตาย
すぐに手当て。
โอ้โห ตัวสี่ดาวนี่ เก่งแฮะ ขนาดเลเวลไม่ประมาณสิบเองนะ ตัวเก่าผมอะเลเวล สิบกว่า สิบกว่าเกือบยี่สิบมั้ง เข้ามาไม่ไหว ตีแรงมากครับ มันเป็นที่อาวุธด้วย แล้วกลับไปอัปเกรดอาวุธดีๆนะครับ อาวุธก็เพิ่มเลเวลได้ ใช้ของเพิ่มเหมือนกัน โอ้โห ล่วงล่วงล่วง
支援を要請。
อ่า ใช้ ชิกิงามินะฮะ
邪魔するならあなたたちも。
เกมมันมีระบบแพ้ธาตุด้วยนะครับ รายละเอียดค่อนข้างจะเยอะ
皆さんのために。
ไหวไหมเนี่ย ไม่มีตัวฮิวอ่ะ สงสัยต้อง ต้องมีตัวฮิวหนึ่งตัวในทีม พอเริ่มไกลแล้วมันเริ่มยาก ชนะอยู่มั้งเนี่ย โอ้พระเอกตายแล้ว ไม่ใช่พระเอกสิ อ่า ตัวหลักตาย <laughs> ตัวที่คิดว่าเก่งสุดตายไปแล้ว โอ้ เอาสิ อ่าอ๋อยังไม่ตายแฮะเหลืออีกนิดนึง นิดนึงอีกนิดนึง โอ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวใจ โอ้โห โอ้โห สองพันห้า เอาสิ โอ้โห ชนะอยู่ โอ้โห ลุ้นเหมือนกันนะเนี่ย แหม เฮ้ย นึกว่าจะไม่รอดนะครับ เฉียดฉิวจริงๆ โอเค ขอจบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ ก็โหลดเล่นได้ใน Qooapp นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ที่ description นะครับ มีแต่ภาษาญี่ปุ่นไม่ต้อง วี พี เอ็น นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม